สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน จากการที่สำนักงานคณะกรรมการสกสคได้จัดทำโครงการร่วมกับธนาคารออมสินในการจัดหาแหล่งเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ ผ่อนชำระเวลานานและไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อที่จะมาให้ข้าราชการครูลูกจ้างหรือบุคลากรทางการศึกษา ที่เป็นสมาชิกชปคหรือชปสได้กู้ยืมเพื่อไปใช้จ่ายหรือนำไปลงทุนเพื่อให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น นับตั้งแต่โครงการสามจนถึงโครงการเกต สองแสน บาทจนถึงสามล้านบาทนั้น จากการกู้ไปในระยะหนึ่ง ก็มีข่าวข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์ก็ดีหรือสาธารณชนก็ดีบอกว่าข้าราชการครูของเรากู้ยืมไปแล้ว ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเป็นหนี้สินไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามปกติ ทำให้เป็นหนี้สินล้นพ้นตัว นั่นคือเป็นส่วนหนึ่งเป็นภาพส่วนหนึ่งของข้าราชการครูของเราแต่จริงๆแล้วยังมีภาพอีกส่วนหนึ่งที่ข้าราชการครูของเราที่ได้กู้ยืมเงินจากโครงการดังกล่าวนำไปใช้สอยหรือนำไปลงทุนก่อเกิดทำให้คุณภาพชีวิตของท่านเหล่านั้นดีขึ้น วันนี้ผมจะพาท่านไปเยี่ยมชม บ้านของท่านอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านได้กู้เงินจากโครงการดังกล่าว ท่านมีวิธีการในการวางแผนในการกู้อย่างไร และเมื่อกู้ไปแล้วท่านได้ดำเนินการอย่างไรมีวินัยทางการเงินอย่างไร เชิญครับ
ค่ะ ดิฉันนางรีรัตน์ถาโคตรตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านท่าโสมตำบลศรีสำราญอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีค่ะสามีของดิฉันนะคะนายสุวิทย์ถาโคตรตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสามัคคีตำบลสามัคคีอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีค่ะดิฉันมีลูกชายสองคนนะคะขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่กรุงเทพค่ะทั้งสองคนเลยนะคะในก่อนหน้านี้นะคะดิฉันก็เป็นหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุดรธานีค่ะ หนี้ ก็ มีมากพอสมควรพร้อมกับมีภาระที่จะดูแลบิดามารดา เงินก็เหลือน้อยเดือนชนเดือนนะคะ เลยคิดในใจอยู่เสมอว่าพอมีโครงการชปคเกิดขึ้นดิฉันเลยคิดว่าเออถ้ายืมเงินตรงนี้น่ะมาซื้อสวนยางแล้ว พร้อมกับตัวเองก็ชอบยางพาราและในช่วงนั้นยางพาราน้ำยางพาราราคาสูง ดิฉันก็เลยตัดสินใจซื้อสวนยางพาราประมาณสิบไร่ขายยางพาราในเดือนหนึ่งได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาท พอได้ขายยางน้ำยางพาราแล้วนะคะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดิฉันดีขึ้นได้ส่งค่างวด ใช้หนี้งวด ของธนาคารออมสินนะคะที่ยืมเงินชปคครั้งนี้ค่ะแล้วก็มีเงินเหลือเก็บพอสมควรนะคะ จนทำให้ดิฉันมีฐานะ ที่ดีขึ้นแล้ว ชีวิตของดิฉันนั้นเป็นชีวิตที่เรียบง่ายอยู่อย่างพอเพียงยึดตามหลักแนวปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะและในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบคุณ ทางสกสค มากเลยค่ะที่ให้โครงการดีๆกับสมาชิก สุดท้ายนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสกสคจังหวัดอุดรธานีอีกครั้งที่ได้เล็งเห็นและ เป็นห่วงเป็นใยของความเป็นอยู่ของมวลสมาชิกขอขอบคุณค่ะ
ครับ หลังจากที่เราไปเยี่ยมบ้านของท่านอาจารย์ลีรัตน์ ถาโคตรซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้กู้ยืมเงินจากโครงการดังกล่าว เราจะพบกับความสำเร็จของท่านในการกู้ยืมเงินในครั้งนี้ ท่านมีวินัยทางการเงิน ท่านได้มีความประหยัดอดออมที่สำคัญก็คือท่านดำรงชีวิตตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์รัชกาลที่เก้านั่นคือภาพของความสำเร็จของเพื่อนข้าราชการครูของเราที่ได้กู้ยืมเงินจากโครงการดังกล่าว และยังมีข้าราชการครูของเราอีกหลายคน ที่ประสบผลสำเร็จจากการกู้เงินในโครงการนี้ วันหลังผมจะพาท่านไปเยี่ยมชมบุคคลเหล่านั้นต่อไปครับ